น่าจะ8 โมงเปิดร้านนั่นแหละเดี๋ยวพี่นิวก็มา
สวัสดีค่ะ เปิดร้านกันดีกว่า
หยุดเดี๋ยว
อะไรแม่
ช่วงนี้ยอดเราตกใช่ไหมแม่ไปดูวิธีมาเคล็ดลับเรียกลูกค้าก่อนเปิดร้าน
เคล็ดลับเรียกลูกค้า ยังไงแม่
มาทุกคนมายืนเรียงแถวกันดีๆท่องนะโม3จบนะแล้วก็อธิษฐานเอานะอยากขายอะไรก็อธิษฐานไปลูกๆนะสา
สาธ
ธุ
ุ
เดี๋ยวทุกคนก่อนเข้าร้านก้าวขาซ้ายก่อนเข้าร้านเลยนะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แม่ แม่ จะบ่ายโมงแล้วไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคนเลย
นั่นนะสิคาถาแม่ไม่เห็นจะได้ผลเลย
ลืมเขาให้ทำ9 โมง 9 นาทีแต่เราเปิดร้าน8 โมงไง
ฮะ งั้นพรุ่งนี้เราต้องเปิดร้าน9:09 น.เหรอ
ใช่พ่อแม่ดูมาน่ะเลข9เป็นเลขมงคล
แต่เจ๊จะไม่ว่าเราเหรอแม่
เพื่อยอดขายที่ปังเจ๊ไม่ว่าหรอก น่าจะ8 โมงเปิดร้านนั่นแหละเดี๋ยวพี่นิวก็มา
สวัสดีค่ะ เปิดร้านกันดีกว่า
หยุดเดี๋ยว
อะไรแม่
ช่วงนี้ยอดเราตกใช่ไหมแม่ไปดูวิธีมาเคล็ดลับเรียกลูกค้าก่อนเปิดร้าน
เคล็ดลับเรียกลูกค้า ยังไงแม่
มาทุกคนมายืนเรียงแถวกันดีๆท่องนะโม3จบนะแล้วก็อธิษฐานเอานะอยากขายอะไรก็อธิษฐานไปลูกๆนะสา
สาธ
ธุ
ุ
เดี๋ยวทุกคนก่อนเข้าร้านก้าวขาซ้ายก่อนเข้าร้านเลยนะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แม่ แม่ จะบ่ายโมงแล้วไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคนเลย
นั่นนะสิคาถาแม่ไม่เห็นจะได้ผลเลย
ลืมเขาให้ทำ9 โมง 9 นาทีแต่เราเปิดร้าน8 โมงไง
ฮะ งั้นพรุ่งนี้เราต้องเปิดร้าน9:09 น.เหรอ
ใช่พ่อแม่ดูมาน่ะเลข9เป็นเลขมงคล
แต่เจ๊จะไม่ว่าเราเหรอแม่
เพื่อยอดขายที่ปังเจ๊ไม่ว่าหรอก
พี่พร พี่พร หยุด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 เช็ดกระจกได้แล้ว
เอ้าทำไมยังเช็ดไม่เสร็จเลยนะ
ยอดขายตกขนาดเนี้ยจะมัวเช็ดกระจกอยู่นั่นหรอ มาคิดช่วยกันหาวิธีเพิ่มยอดขาย
แต่พี่พูดไม่เก่งนะขายของก็ไม่เป็น
เออน่ะ ลองคิดดูนะว่าเราจะทำกันยังไง
อุ้ย
ขอทางหน่อยนะคะ เออ อุ๊ย เอาอันนี้อันนึงค่ะ
20 บาทค่ะ
ร้านนี้มีวิธีขายแปลกใหม่ดีนะคะ
แปลกใหม่ยังไง พี่พรทำอะไรคะเนี่ย
ก็เพิ่มยอดขายไง
ฮะ
ชมพู่เมื่อวานนี้เงินหายไป250 บาทนะ
หรอคะ
เอาเงินมาใส่คืนให้มันครบนะ เพราะว่าเมื่อวานหนูเป็นคนยืมเครื่องหนูต้องรับผิดชอบ
ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด139ค่ะ
อุ๊ยพี่มี120ลดให้ได้ไหมคะขาด19 บาทเอง
เออก็ได้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะไม่ต้องใส่ถุงนะ คิดตังจากคนสวย
ทั้งหมด359ค่ะ
ตัวเองพี่มีอยู่300เองลดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเงินไม่ครบหนูต้องรับผิดชอบ
นะตัวเองพี่เพิ่งไปหาหมอมาตังค์ไม่เหลือเลยเหลือแค่นี้เอง
เออ
สงสารพี่เถอะพี่มาซื้อออกจะบ่อยนะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ชมพู่เงินหายอีกแล้ว
เออ
ทำไมหนูมาคิดเงินทีไรเงินมันหายตลอดเลย เป็นอะไรนับเงินไม่ครบเหรอ
พอดีว่าหนูลดให้ลูกค้านะคะ
แล้วลดทำไม
ลูกค้าขอลดค่ะ หนูสงสารเขาหนูก็เลยลดให้
ฮะ
เดี๋ยวหนูเอาเงินหนูมารับผิดชอบเองค่ะ
มะเหมี่ยวพี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะโห
ขอบคุณค่ะโห เดือนนี้ได้พิเศษเพิ่มเหรอคะเจ๊
ใช่จ้ะเจ๊เห็นพวกเราสองคนทำงานเหนื่อยกันน่ะ
ค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ
พี่พรอาทิตย์นี้ล้างห้องน้ำแล้วยังคะ
ค่ะค่ะค่ะ ร้อนก็ร้อนเดี๋ยวต้องรีบไปทำบัญชีอีกเดี๋ยวลูกค้าเขาสั่งของเยอะแยะต้องรีบไปส่งของอีก
แนะนำน้ำตบฮาดาดาโบะค่ะ ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าชุ่มชื้น
อ๋อ อันนี้เหรอคะ มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เสร็จแล้วไปเช็ดกระจกหน่อยนะเปื้อนมากเลย มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เช็ดกระจกเสร็จอย่าลืมมากวาดพื้นนะพื้นเลอะมากเลย
พี่พรทำอะไรหรอ
ซ่อมพัดลมให้เจ๊น่ะมันเสียไม่รู้เป็นอะไร
แล้วทำไมเจ๊ไม่เอาไปร้านซ่อมล่ะ
เธอก็น่าจะรู้พนักงานที่นี่ต้องทำได้ทุกอย่าง
แบบนี้ไม่ได้ละ
เจ๊คะ
เจ๊คะทำไมเจ๊ถึงไม่รับคนเพิ่ม
ทำไมล่ะ พวกเราก็อยู่กันสองคนมาตั้งนานนี่
พี่ทำตำแหน่งบัญชี
หนูก็เป็นพนักงานแนะนำสินค้า
แต่ตอนนี้เราสองคนทำแทบจะทุกอย่างในร้าน
แบบนี้ไม่ไหวหรอกค่ะ พวกหนูเหนื่อยนะคะเจ๊
ถ้าพวกเรายืนยันอย่างนั้นเจ๊ก็จะรับพนักงานเพิ่มละกัน
น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
เนาะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้า
ค่ะ
ชมพู่
ขอบคุณค่ะ
พี่พีค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มะเหมี่ยวกับพี่พรจ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ
ขอบคุณค่ะเจ๊
๊
ทำไมได้แค่นี้
เดือนนี้ไม่ได้พิเศษเหรอเจ๊
ก็เจ๊รับพนักงานมาเพิ่มให้แล้วไง ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานหนัก ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง
คุณน้ำพริก คุณคือผู้จัดการร้านนะ มีอะไรก็ตัดสินใจแทนเจ๊ได้เลย
ค่ะเจ๊ ชมพู่โรลออนเนี่ยเอามาเติมแถวละ6 ขวดเลยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ชมพู่
ค่ะเจ๊
โรลออนนี้เติมอะไรเยอะแยะ เติมแถวละ3 ขวดก็พอ เอาไปเก็บ
ได้ค่ะเจ๊
ชมพู่ลิปนี่นะแกะ tester ทุกตัวเลยนะให้ลูกค้าลอง
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายตายแล้วลิปสติกพวกนี้ใครมาแกะเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊
แกะทำไม
แกะให้ลูกค้าลองค่ะ
จะบ้าเหรอเธอรู้ไหมต้นทุนเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปห้ามแกะอีกนะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่น้ำหอมพวกนี้นะมันไม่ค่อยได้ขายพี่ว่านะเอามาลดราคาเหลือ59 บาทนะ
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายชมพู่ทำไม น้ำหอมติดป้าย59
ก็ผู้จัดการบอกให้ติดป้ายลดราคาค่ะ
ลดทำไมมันขายได้อยู่ไปเอาป้ายเดิมมาขึ้นฉันจะหักเงินเดือนเธอเลยนี่
ค่ะเจ๊ สรุปฉันต้องฟังคำสั่งใครเนี่ยโอ๊ย
คุณน้ำพริกคุณคือผู้จัดการร้านนะมีอะไรก็ตัดสินใจแทนเจ๊ได้เลย
ค่ะเจ๊ ชมพู่โลออนเนี่ยเอามาเติมแถวละ6 ขวดเลยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ชมพู่
ค่ะเจ๊
โลออนนี้เติมอะไรเยอะแยะเติมแถวละ3 ขวดก็พอเอาไปเก็บ
ได้ค่ะเจ๊
ชมพู่ลิปนี่นะแกะ tester ทุกตัวเลยนะให้ลูกค้าลอง
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายตายแล้วลิปสติกพวกนี้ใครมาแกะเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊
แกะทำไม
แกะให้ลูกค้าลองค่ะ
จะบ้าเหรอเธอรู้ไหมต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยต่อไปห้ามแกะนะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่น้ำหอมพวกนี้นะมันไม่ค่อยได้ขายพี่ว่านะเอามาลดราคาเหลือ59 บาทนะ
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายชมพู่ทำไมน้ำหอมติดป้าย59
ก็ผู้จัดการบอกให้ติดป้ายลดราคาค่ะ
ลดทำไมมันขายได้อยู่ไปเอาป้ายเดิมมาขึ้นฉันจะหักเงินเดือนเธอเลยนี่
ค่ะเจ๊ สรุปฉันต้องฟังคำสั่งใครเนี่ยโอ๊ย
ยายนิว
ค่ะเจ๊
แกทำไมไม่ติดราคาฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ
ขอโทษค่ะเจ๊
อันเท่าไหร่ไปดูมาสิฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆเลย
ขอโทษค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูดูราคาให้สักครู่นะคะลูกค้า น้ำหอม Love Potion ขวดใหญ่ อ๋อมาใหม่นี่เองปกติมีแต่ขวดเล็กมิน่าล่ะเราเลยยังไม่ได้ติดราคา
รอแป๊บนึงนะคะลูกค้าลูกน้องพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ได้เรื่องสักอย่างวันวันหนึ่งมาทำงานเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ๊ร้านนี้ปากจัดจริงๆ ถ้าฉันเป็นลูกน้องนะฉันลาออกไปนานแล้ว
ยายนิว
ค่ะเจ๊
เห็นไหมแหกตาดูซิว่าพื้นมันเปื้อน
ขอโทษค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูรีบทำความสะอาดค่ะ
ทำงานแต่ละวันต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จักหัดคิดหัดทำเองมาทำงานเอาสมองมาด้วยไม่ใช่มาแต่ตัว
น้องพนักงานคนนี้ทนได้ยังไงตั้งหลายปีงานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำ
เออเจ๊คะพอดีว่ารอบนี้แม่หนูจะต้องไปให้คีโมอะค่ะแต่ว่าตังค์หนูไม่พอ
เดี๋ยวเจ๊โอนให้
เจ๊คะทำไมโอนมาเยอะจังคะ
เอาไปเลยถือว่าเจ๊ช่วยเอาไปรักษาแม่
ตั้งแต่แม่หนูป่วยเจ๊ก็ช่วยหนูตลอดเลยหนูเกรงใจค่ะแล้วไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรเจ๊ก็ช่วยหนูตลอด
เจ๊มาลำนี้ลำไรไปปิดร้านไปเสียเวลาฉันจะไปฟิตเนสแล้ว มะเหมี่ยวท้องแกก็โตแล้วทำไมไม่ลางาน
ลาแล้วจะอะไรกินล่ะพี่พรหนูก็ตัวคนเดียว
แล้วไอ้มิทีนมันหายหัวไปเลยเหรอมันไม่มาส่งเสียดูแลแกเลยเหรอ
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าหนูท้อง
เฮ้ยไอ้ผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบ
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องมากเลย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องมากเลยค่ะ
มะเหมียวเธอเป็นอะไรเธอปวดท้องจะคลอดแล้วมะเหมียวช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊
เอ้าเป็นอะไรไหมครับให้ผมช่วยไหมครับ
ปวดท้องมากเลยค่ะโอ๊ย
คนเจ็บท้องจะคลอดลูกค่ะช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
โอ๊ย
ฮะ มะเหมียว
มิทีนแกหายไปไหนมาพามะเหมียวไปหาหมอเดี๋ยวนี้มันเจ็บท้องจะคลอดลูกอยู่แล้ว
พี่มิทีน โอ๊ยปวดท้องมากเลยโอ๊ย โอ๊ยปวดท้องมากเลย
เอา
โอ๊ย
มะเหมียวเอาเดี๋ยวเรียกรถพยาบาลให้
ไม่ไหวแล้วปวดท้องมากเลยโอ๊ย
โอ้ถึงอีกนิดนะมะเหมียวเอารถโรงพยาบาลมาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องจะคลอดแล้วโอ๊ย
ห่างกันแค่5-6 เดือนมีคนใหม่แล้วเหรอ
ชมพู่เอา gift shop มาเติมหน่อยสิมันว่างเนี่ยจะหมดแล้ว
ค่ะเจ๊
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะค่ะเจ๊
ชมพู่ทำไมไม่เติมของให้เรียบร้อยมันเกะกะลูกค้าเนี่ย
ขอเติม gift shop แป๊บนึงค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูไปเก็บ
มาเก็บเดี๋ยวนี้เลยมันขวางทางลูกค้าเลือกของเนี่ย
โอ้ยค่ะค่ะเจ๊
ทำไมไม่ดึงหน้าสินค้าออกมาให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาของไปเก็บแป๊บนึงค่ะเจ๊
ยายคนนี้ให้ทำอะไรก็ช้าไปหมดไม่เรียบร้อยสักอย่างชมพู่ของตรงนี้ทำไมมันว่างทำไมไม่เอามาเติมใส่
มันหมดค่ะเจ๊
มันหมดก็แยกตัวนี้ออกมาให้มันเป็นสองขาสิมันจะได้เต็มๆมันจะได้น่าซื้อไม่ใช่มาวางโล่งเล่งอย่างนี้
ค่ะเจ๊
แม่ค้าคะ อันนี้มีอีกไหมคะ หนูอยากได้อีก2ขวดค่ะ
ชมพู่ชมพู่อยู่ไหน
ค่ะเจ๊
เอาตัวนี้มาให้ลูกค้าอีก2 ขวด
ค่ะเจ๊ ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวของข้างหน้ามันว่างเอามาเติมให้มันเต็ม
หนูพักกินข้าวอยู่นะคะเจ๊
ตอนนี้เลยเห็นไหมมันหมดแล้วเนี่ยลูกค้าไม่มีของเลือก
ค่ะเจ๊
เลือกดูแผ่นมาร์กก่อน ไปเลือกล็อกอื่นก่อนก็ได้ cleansing ก็หมดเอาสูตรไหนดีนะ เอ้า
ขออนุญาตเช็ดชั้นนะคะ ฝุ่นมันเยอะ
ทำไมต้องมาเช็ดตอนที่เราเลือก มันมาแล้วนี่น้อง
อะไรคะ
ให้พี่เลือกก่อนแล้วค่อยเช็ดไม่ได้เหรอ
ฝุ่นมันเยอะค่ะ เดี๋ยวเจ๊มาเห็นเจ๊จะด่า
เจ๊จะห่วงแต่ความสะอาดแต่เจ๊ไม่ห่วงความสะดวกของลูกค้าเลยเหรอ
เจ๊หนูเขี้ยวค่ะ ร้านต้องสะอาดห้ามมีฝุ่น
งั้นเธอก็ปัดไปเลยฉันจะไปซื้อร้านอื่น
มะเมียวได้ยินเสียงลูกค้าเป็นอะไรกัน
ลูกค้าบอกว่าร้านสะอาดเกินไปเลยจะไปซื้อที่อื่นค่ะ
ฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ?